โอเคครับ วันนี้เราจะมารีวิว รถ ดังของค่าย GPX ที่เป็นล้อขอบ17ครั้งแรกและมีหม้อน้ำและเป็นทรงสปอร์ต นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของพี่จากชนมาจากฝั่งนู้นอะ ฮัลโหลสไปฮัลโหล ได้ยินโอเค นี่เจ้าของรถชื่ออะไรฮะ
ชื่อพีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ เอาจากข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้พี่
โอเคครับได้ครับ
ข้างหน้ามีอะไรบ้างฮะ
ข้างหน้าก็จะมีไม่มีอะไรครับเดิมๆเลยครับ
อ๋อนี่ชิวเดิมเหรอ
ชิวเดิมครับผมอันนี้
อ๋อผมนึกว่าเป็นชิวแต่ง
อ๋อ
ดูเหมือนชิวแต่งเลยเนาะเป็น smoke ให้มาจาก
ใช่ครับ
โอ้ดีจังเลย
อันนี้เดิมๆเลยครับ
แล้วก็ข้างหน้ามีอะไรอีกฮะ
ข้างหน้านะครับเป็นก็เป็นการหม้อน้ำนะครับข้างล่างนะครับ
กาหม้อน้ำ อันนี้โช้คผมถามหน่อยอันนี้โช้คเป็น upside down ไหมพี่
ใช่ครับผมครับไฟดาว
upside down เลยอุ้ยใครทักมา ล้อเป็นล้อแม็กโอเค
ใช่ครับ
หน้านี่เหมือนแบบเหมือนปลาดุกเลยนะ
ใช่ครับคล้ายปลาดุกครับ
โอเคแล้วมีอะไรอีกฮะ โช้คผมว่าโหลดมาใช่ไหม
อันนี้โหลดมาครับนิ้
กี่นิ้วครับพี่
วครึ่งครับอันนี้
นิ้วครึ่ง
ใช่ครับ
ที่ เห็นแบบเขาบอกหน้าจอใหม่ล้ำมากเลย
ใช่ครับนี่ครับผม สีสันมากครับ
โอ้โหแบบจับตามันบอกอะไรมั่งพี่
ก็จะมีนะครับเป็นเวลานะครับผม
เวลากล้องไม่โฟกัสแป๊บนึง
ก็ ก็จะมีความร้อนนะครับ
ความร้อนบอก
บอกครับผม
ฮะวัดรอบบอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับรอบๆแล้วก็ทั่วไปครับมีน้ำมันครับแล้วก็
อ๋อ
ไม้แล้วก็
คันนี้เขาบอกว่ามีไฟบอกเกียร์ใช่ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมมีไฟบอกเกียร์ครับ
อ๋อ คือจะขึ้นอยู่ตรงไหนฮะประมาณ ตรงนี้ไหม
ไฟบอกเกียร์เหรอ
ใช่ใช่
อยู่ฝั่ง
อันจะขึ้นตรงไหนสักที่หนึ่งในของไมค์เดี๋ยวแล้วนะ
ใช่ครับผม
โอเค
เจ้าของรถจำไม่ได้
<laughs> โอเคมีเดี๋ยวปิด อ๋อเดี๋ยวไฟหลังดูไฟหลังก่อน
โอเคครับไฟหลัง
ไฟหลังเขาบอกว่าดูเหมือนแบบ V4 มาก
ใช่ครับเหมือนมากครับจะมีไล่เป็นไฟ
แบบ
LED ครับผม
อ๋อ อันนี้แล้วเราก็มาเปลี่ยนไพสั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้
อ๋อ
ไฟสั้น
ยางเป็นยางเดิมจากโรงงาน
ใช่ครับยางเดิมจากโรงงาน
มีอะไรอีกฮะข้างหลังมีไหม
ก็จะมีท่อครับผม
ท่อของ
ของอาคาครับ
ไฟเท่าไหร่ฮะ
ปลาย เท่าไหร่16ป่ะ
นั่นไม่แน่ใจเหมือนกัน
เท่าไหร่
คอนี่คอฟูไหมพี่หรือคอ slip-on
slip-on ครับผมอันนี้
อ๋อ
ครับผม
โอเค ทีนี้เราจะมาฟังเสียงท่อง่ายๆเลย
ได้ครับผม
ออกครับ เสียงคล้ายๆ R15 เลยเนาะ
ครับ
ลองเบิ้ลสักนิดนึงพี่นิดเดียว โอ้ โอเคฮะ ทีเราจะมาถามเรื่องข้อดีของมัน ข้อดีการขี่กับข้อเสียฮะ
ข้อดีเหรอครับ
ข้อดีมีอะไรมั่งพี่
ข้อดีก็มัน บอกยังไงครับข้อดี
ขี่สนุกไหมค่อนข้างสนุก
สนุกครับผมขี่สนุกครับ
อ๋อ
ค่อนข้างจะเลาะแต่เกียร์สองเกียร์สามจะสนุกมาก
แบบพุ่งเลย
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วข้อเสียตอนนี้มีไหมพี่
เสียแล้วครับก็จะมีการขับขี่ครับมันจะเมื่อยหน่อยครับ
เมื่อยเพราะมันเป็นทรงสปอร์ตเนาะ
เมื่อยครับ ใช่ครับมันต้องหมอบช่วยครับอันนี้
อ๋อ โอเคคงไม่มีอะไรแล้วรถค่ายนี้ค่อนข้างที่จะผลิตออกมาหลายแบบเลยแหละ
ใช่ครับ
โอเคทีนี้พี่ฝากอะไรไหมฮะเกี่ยวกับเพจหรือมีอะไรไหม
อืมตอนนี้ไม่มีอะไร
โอเคไม่มีอะไรโอเคก็ขอบคุณพี่พีมากเลยนะที่ให้รีวิวรถเจ้า
<laughs> ครับผมครับ
Demon G Demon 200R นะฮะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเจ้าของช่องออกตามครับโอเค
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่พีมากครับ